พูดกี่หนเนี่ย ก็พูดแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วก็น้องแก้วไม่อ่านชื่อคนพูดเนี่ย ก็ดีแล้วเพราะว่านี่เป็นโฉนดรวม คือใช้ด้วยกันได้ทั้งพรรค คือคำพูดประเภทนี้เนี่ยพอบอกว่าออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ถามว่าออกมาจากปากใครเนี่ยเดาไม่ถูกอะ เพราะว่าตั้งแต่หัวยันหางเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มี สูตรอาขยันแบบนี้
อืม
ก็คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์สกายของนายกทักษิณ บอกว่าจริงๆเนี่ย นายกทักษิณนี่แหละเป็นปัญหาของประเทศ
อืม
แล้วก็สร้างความวุ่นวายอะไรก็ว่าไป ผมเรียนว่าไม่ใช่ฮะ ทักษิณไม่ใช่ปัญหาของประเทศ ปัญหาของประเทศคือประเทศนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วที่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่อยู่เวลานี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์เสพติดอำนาจเผด็จการ พรรคประชาธิปัตย์เสพติดอำนาจ ที่ได้มาจากขบวนการนอกระบบ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เสพติดเหตุการณ์ที่แพ้เลือกตั้งแต่ยังได้เป็นรัฐบาล มันเลยมีปัญหา
อืม
เพราะพรรคการเมือง ที่ไปเสพติดอำนาจเผด็จการแล้วมาอยู่บนเวทีการเมืองเนี่ยก็เท่ากับมาเป็นไส้ศึก ให้ฝ่ายเผด็จการที่จะทำลายประชาธิปไตย
ค่ะ
แล้วที่อลงกรณ์พลบุตรเรียกร้องให้ปฏิรูปนะ
อืม
โมทนาสาธุถ้าทำได้จริงเพราะ
ค่ะ
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิรูปตัวเอง แล้วยกระดับตัวเองจากทาสรับใช้เผด็จการมาเป็นพรรคการเมืองของประชาชนเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้มาตรฐานทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
มันมีพัฒนาการมากขึ้น
อืม
แล้วเวทีการเมืองเนี่ยมันก็จะได้มีโอกาสเปิดรับคนใหม่ๆเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่มันสร้างสรรค์เนี่ย
อืม
เข้ามาแข่งขันกัน
ค่ะ
แต่เวลานี้คนใหม่ๆมีความรู้ความสามารถก็ไม่อยากเข้ามา
อืม
พอเข้ามาพรรคเพื่อไทยเขาก็หาว่าแดงเข้าไปพรรคประชาธิปัตย์เขาก็หาว่าเหลืองก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
อืม
แล้ว ที่สำคัญที่สุด เข้ามาแล้วเนี่ยไม่รู้เขาจะล้มกระดานกันเมื่อไหร่
ใช่
มันขาดความเชื่อมั่น วันถ้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิรูปและยกระดับตัวเองขึ้นมาเนี่ย ไอ้พวกเผด็จการพวกอำนาจนอกระบบทั้งหลายก็จะไม่มีเครื่องมือมาใช้ในสนาม
อืม
มันก็จะทำงานยากขึ้น แต่ว่าปัญหาที่มันใหญ่ก็คือนี่แหละครับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยมันพร้อมตลอดเวลา
อืม
ที่จะทำงานให้ฝ่ายเผด็จการเขา มันก็เลยยุ่งอีนุงตุงนางกันไปหมดอ่ะ ไม่รู้มันคิดกันยังไงเขาเลือกตั้งก็ลง เขาปฏิวัติก็เอากับเขา
อืม
เขาตั้งในรัฐบาลในค่ายทหารก็เอาอีก ก็ประหลาดแท้
ค่ะแล้วสรุปว่าระหว่างคุณอลงกรณ์กับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ใครถูกปฏิรูปไปก่อนแล้ว
ผมเชื่อว่าอลงกรณ์น่าจะถูกปฏิรูปก่อน
อืม
เพราะว่า ก็จริงๆไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมลีบนะครับที่คิดแบบนี้
ค่ะ อืม
คนในพรรคประชาธิปัตย์จำนวนไม่น้อยก็เห็นตรงกัน
ค่ะ
เป็นแต่เพียงว่า คุณอลงกรณ์เนี่ยเป็นคนกล้า
อืม
ที่จะส่งเสียงออกมาดังๆและที่คุณชวนพยายามบอกว่ามีอะไรให้ไปคุยกับหัวหน้าพรรค
ค่ะ อืม
หัวหน้าพรรคคนนี้เป็นประชาธิปไตยที่สุดเป็นโชคดีแล้วเนี่ย ดีแล้วล่ะครับที่คุณอลงกรณ์ไม่เชื่อ ถ้าไปคุยโดยตรงกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคุณอลงกรณ์อาจจะได้มีสิทธิ์คุยหนเดียว แล้วหลังจากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็จะใช้บรรดาแก๊งไอติมทั้งหลายเนี่ยกดดันผลักคุณอลงกรณ์ออกไป
อืม
ชะตากรรมนั้นเกิดขึ้นแน่
แล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพรรคลูกพรรคคนอื่นๆเขาจะกล้าทำอะไรกันบ้างไหมคะเนี่ย
ก็ขนาดนักการเมืองเป็นอดีตรัฐมนตรีอาวุโสนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นสสอยู่ในพรรคเนี่ย
อืม
บนกับสสพรรคเพื่อไทยทางอีสาน
อื
บอกว่า
ม
บางทีกล้ำกลืนเต็มที่ครับในการที่จะแสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ย
อืม
ให้ออกมาในแนวทางเดียวกับอภิสิทธิ์และพวก
ค่ะ
แต่ก็ต้องทำ เพราะเขาบอกว่าเอ้าถ้ากูไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้ามันไม่ให้กูลงนะ เพราะ อภิสิทธิ์กับพรรคพวกกลุ่มนี้ เป็นคนมีอิทธิพลในการตัดสินใจในการกำหนดตัวบุคคล ในการ กำหนดแนวทางต่างๆมากพอสมควร
อืม ค่ะ
การที่คุณอลงกรณ์ มายื่นข้อเสนอปฏิรูปพรรคเนี่ย
ค่ะ
ในความหมายที่ถอดรหัสลึกที่สุดก็คือเป็นการยืนชี้หน้าตรงๆต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
ว่าคุณน่ะออกไปจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคได้แล้ว
อืม
เพราะการเป็นหัวหน้าพรรคของคุณเนี่ยมันทำให้พรรคตกต่ำทำให้พรรคจมอยู่ในอำนาจเผด็จการ
ค่ะ
มันทำให้แพ้มากขึ้นมากขึ้นทุกทีความหมายมันคือแบบนี้
อืม
ว่าถ้าการนำมันได้ผลเนี่ยต้องปฏิรูปทำไม
อืม
แล้วปัญหาใหญ่ที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็เคยไปสัมภาษณ์ไว้หลายแห่ง
ค่ะ
ว่า อยู่ที่การนำณปัจจุบันนี่แหละครับเป็นปัญหา
อืม คือถือว่าประชาธิปัตย์ยุคของคุณอภิสิทธิ์และแก๊งไอติมเนี่ยเป็นยุคที่มีปัญหาสุดเลยเนาะมีความตกต่ำทุกอย่างอะ
คือดูเหมือนว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์นิยม
อืม
ของพรรคประชาธิปัตย์เป็นหัวหน้าในฝัน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าบังเอิญมันเป็นฝันร้าย แล้วก็ ผมเชื่อว่าบรรดาผู้อาวุโสต่างๆอย่างคุณพิชัยรัตนกุลแกถึงทนไม่ไหวฮะ
อ่า ใช่
แกก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลายรอบแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า นักการเมือง ไม่ต้องเป็นรุ่นใหญ่อาวุโสผ่านประสบการณ์อะไรมามากๆแบบรุ่นใหม่แบบผมเนี่ย คำว่ารุ่นใหม่ก็คือผมไม่ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายอย่างผู้อาวุโสเหล่านั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็มองเห็นว่าไอ้แนวทางแบบนี้
อืม
ไม่ใช่แนวทางที่จะเข้าไปอยู่ในหัวใจประชาชนได้ นอกจากเข้าไปไม่ได้แล้วมีแต่จะห่างออกจากหัวใจประชาชนมากขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม
แต่พูดก็พูดแต่ครับผมก็รู้สึกเหมือนนายกทักษิณสกายมาวันนั้นเหมือนกันนะ ว่าถ้าเขาเอาอภิสิทธิ์อยู่ต่อก็ดีนะฮะ เราจะได้ทำงานของเราง่าย
อืม
พรรคเพื่อไทยเวลาลงเลือกตั้งก็เพลินๆนะครับลงเพื่อความ ตื่นเต้น
อืม
แต่ว่าพอเห็นอภิสิทธิ์นำทัพประชาธิปัตย์มาเนี่ย ทุกคนก็ยิ้มแย้ม
ก็จริงและจริงๆสิ่งที่คุณอลงกรณ์บอกให้ปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากหรือยิ่งใหญ่นะคะคือคุณอลงกรณ์ก็บอกว่าอย่างแรกเนี่ยคือปรับยุทธศาสตร์เลิกอิงแอบอำนาจพิเศษนะข้อ2คือเคารพการตัดสินใจของประชาชนซึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในประเทศประชาธิปไตยและข้อ3ก็คือพัฒนานโยบายที่จะชนะใจประชาชนไม่ใช่เอะอะก็ว่าพรรคเพื่อไทยประชานิยมประชานิยมแล้วตัวเองก็ลอกเขามาทางดุนนะ
ก็นั่นนะครับถ้าคนที่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตยเนี่ยนะ ทำไม่ยากเลยสิ่งที่คุณอลงกรณ์เสนอ
ใช่
แต่บังเอิญคุณอภิสิทธิ์เนี่ย แกเสพติดอำนาจเผด็จการเสียแล้ว
อืม
เลิกยากนะฮะเอาไปถ้ำกระบอกก็เลิกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะ คุณอภิสิทธิ์ ไปรู้สึกเอาว่า เฮ้ยไม่ต้องชนะเลือกตั้งก็ได้นี่
อืม
ทำตัวไปอย่างเงี้ย ไหลตามเขาไปเรื่อยๆมีจังหวะเขาล้มรัฐบาลให้ ตัวเองก็ได้ช่องกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
การที่ พรรคประชาธิปัตย์ถ้าหากจะปฏิรูป แล้วกลับมายืนบนแนวทางประชาธิปไตยเนี่ย แน่นอนเลือกตั้งครั้งสองครั้งแรกเนี่ย ก็คงยังแพ้ขาดอยู่
อืม
แต่ถ้ายืนชัดๆแล้วก็พยายามเอานโยบายพยายามคิดอะไรใหม่ๆที่มันโดนใจประชาชนมาสู้เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ว่าในอนาคตพรรคเพื่อไทยก็จะเจองานที่ยากขึ้นยากขึ้น
อืม
แต่ถ้าเอาแบบนี้แล้วก็ เต็มๆนะฮะ แล้วถ้าคุณอภิสิทธิ์ออก แล้วก็ไปเอาใครในแก๊งไอติม <laughs> ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่
จริงๆก็ถือว่าเป็นความฝันของประชาชนในประเทศนี้ด้วยที่จะเห็นประชาธิปัตย์ปฏิรูปตัวเองแหละจะได้เป็นการยกระดับประชาธิปไตยของไทยสักทีหนึ่งนะคะ
ก็กลับเนื้อกลับตัวซะ
ยัง
เผื่อสังคมจะให้อภัย
สังคมยังให้อภัยอยู่และจริงๆที่สำคัญสิ่งที่น่าเสียใจแล้วต้องต่อว่าเลยนะคือสปีชที่ไปตอบโต้นายกยิ่งลักษณ์น่ะไปไม่พูดถึงคำว่ารัฐประหารแต่ใช้คำว่าทหารเข้าแทรกแซงทางการเมืองไง
น่าอายมากนะครับแล้วก็คนที่เขา
อืม
ได้ยินได้ฟัง หรือว่ามาเห็นแถลงการนั้นของประชาธิปัตย์เนี่ย
ค่ะ
เข้าส่ายหัวกันทั้งนั้นนะฮะ
อืม
และผมเชื่อว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์เองจำนวนไม่น้อยก็นั่งส่ายหัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอภิสิทธิ์และแก๊งไอติมคิดว่านี่คือ กลยุทธ์ขั้นสุดยอดนี่คือวาทกรรมที่มัน ทำแล้วตัวเองดูดี กว่าที่ใครๆจะทำได้
อืม
ในแถลงการฉบับนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงเหตุการณ์19 กันยา 49 คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าเป็นการแทรกแซงของทหาร
อืม
แต่เวลาพูดถึงการยึดอำนาจรสช.ปี
ค่ะ
34 ก็บอกว่านั่นคือการปฏิวัติ
อืม อืม
ผมก็เขียนคำถามใน Facebook ว่าตกลงเนี่ยเหตุการณ์ปี 34 ที่คุณใช้คำว่าปฏิวัติเนี่ยนะ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ปี 49 ที่คุณใช้ว่าทหารเข้าแทรกแซงมันต่างกันยังไง ก็ในเมื่อ รัฐบาลพลเอกชาติชายก็มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลนายกทักษิณก็มาจากการเลือกตั้งแล้วถูกกำลังทหารโค่นอำนาจลงทั้งคู่
ค่ะ
คุณจะอธิบายยังไง
อืม
แล้วเขาตอบยังไงก็ไม่มีทางตอบได้เพราะ ในโลกประชาธิปไตยจะต้องไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆให้ทำรัฐประหาร
ใช่
ถ้าคุณอธิบายว่ารัฐประหาร 49 ดีกว่ารัฐประหาร 34 เอาก็ลองอธิบายมาสิเพื่อจะได้หัวเราะกันใหญ่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
เป็นการ แทนที่จะหักล้างปาฐกถาของนายกยิ่งลักษณ์ไป กลายเป็นว่าไปตอกย้ำความจริง ที่นายกยิ่งลักษณ์พูด ที่มองโกเลีย ชัดขึ้นไปอีก และผมภาวนานะฮะเห็นได้ยินข่าวแรกๆชวนนท์แถลงว่าจะให้กสิทธิ์ ภิรมย์ออกไปชี้แจงแหมพ่อเจ้าประคุณเอ้ยช่วยทำเร็วๆเถอะ
อืม
ให้ว่องเลยทีเดียว ให้กสิทธิ์ถือไอ้อันเนี้ยครับแล้วก็ไปชี้แจงนะฮะแล้วในสไตล์แบบกสิทธิ์ ภิรมย์ด้วยนะฮะ คงได้แต้มกลับมาพิลึกละ
อืม คือบางทีคนเหล่านี้เนี่ยนะคะก็คิดว่าประชาชนประเทศเนี้ยไม่ได้ทานข้าวไง อยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะทำอะไรก็ทำแต่นี่มันก็คือโลกของยุคข้อมูลข่าวสารแล้วนะมันก็คงหมดเวลาของเขาแล้วขอให้เขาปฏิรูปแล้วก็ขอให้เขามีใจนึกถึงประชาชนจริงๆเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งการนิรโทษกรรมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันในสมัยเปิดประชุมว่าตกลงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีหัวจิตหัวใจยังไงจะตีรวนยังไงอีกหรือเปล่านะคะ
บางทีอาจจะ ไม่ใช่เขาคิดว่าประชาชนไม่ได้กินข้าวก็ได้ แต่ตัวเขาเองไม่ได้กินข้าว <laughs> ก็เลย มีปัญหาอยู่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอพักเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ไว้ก่อนเลยอาจจะต้องไปดูว่าเขากินข้าวพันอะไรดีกว่าช่วงที่2มันมีเรื่องขึ้นมาอีกนะคะก็คือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญมาอีกแล้วค่ะวันที่29นี้จะมาไต่สวนถึงเรื่องมาตรา68ที่เป็นปัญหากันก็ยังยื่นมือกันอยู่นะคะเดี๋ยวช่วง
เราจะพูดว่าเขามาอีกแล้วก็ไม่ได้นะฮะเพราะหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่ไปไหนเลยนะครับ เขายังคงสิงสู่ อยู่ในอำนาจเผด็จการแล้วคอยทำลายประชาธิปไตยมาโดยตลอด
เดี๋ยวช่วงที่2เรามาคุยกันถึงประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอยากมีเรื่องให้คิดนะคะ คุณณัฐวุฒิคะศาลรัฐธรรมนูญผู้ไม่เคยไปไหนเลยแล้วกันนะคะ ที่แบบแฝงอยู่ในระบอบประชาธิปไตยของเรามาหลายปีแบบผิดๆเนี่ยนะคะ มาแล้วเขาบอกว่าเขาจะพิจารณาคำร้องวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 กรณีที่ประธานสภากับพวก 312 คนเนี่ยนะคะกระทำการสอบไปในทางทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ และจงใจว่าใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ โดยการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยการตัดสิทธิของบุคคลในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือไม่ วันที่ 29 พฤษภาเนี่ยนะคะเขาก็จะรวมคำร้องของทั้ง 4 คนนะคะที่ เสนอไปทั้งคุณสมชายแสวงการสวสรรหา คุณบวร พลเอกสมเจตบุญถนอมแก๊งคนดีทั้งหลายเนี่ยเขาจะรวบมาทีเดียวแล้ววันที่ 29 ตอน 9 โมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะมาพิจารณาว่าอาจจะต้องออกบัลลังก์ไต่สวนไหมหรือว่าวินิจฉัยได้เลย ทีนี้มันก็สร้างความกังวลเหมือนกันนะเอ๊ะว่า 312 คนของเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เดินหน้าไปเลยครับอย่าไปสนใจ สิ่งที่สมาชิกรัฐสภา312 คนทำนั่นน่ะถูกต้องที่สุดแล้ว
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ตุลาการรัฐธรรมนูญทำในเรื่องตีความมาตรา 68 นี้เป็นเรื่องอัปยศอย่างยิ่ง
อืม ค่ะ
การที่ไปรวมเอาคำร้อง4คำร้องมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะว่าตัวคำร้องเนี่ย ประเด็นมันเหมือนกันอะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ช่วงนั้นก็ยื่นเพื่อต้องการยั่วไง
อืม
มันยื่นอีกทางนี้ก็รับอีกยื่นอีกก็รับอีกว่ากันไป
ค่ะ
ประเด็นที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะพิจารณา
ค่ะ
ว่าถ้าหาก เอามาตรา 68 มา อธิบายความแบบที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่อง ว่าถ้ายื่นได้แต่อัยการอย่างเดียวเป็นการตัดสิทธิประชาชนเนี่ย
อืม
ผมถามว่า แล้วถ้าให้ไปยื่นศาลตรงแบบ ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย มันเท่ากับตัดสิทธิอัยการ แล้วที่ร้ายไปกว่านั้นคือเท่ากับตัดสิทธิประชาชนผู้ถูกกล่าวหา
อืม
ที่จะปกปักพิทักษ์ตัวเองใช่หรือไม่
อืม
ถ้า อธิบายว่ามาตรา 68 ที่ยื่นอัยการตรงก่อนแล้วค่อยให้อัยการพิจารณาส่งศาลเป็นการตัดสิทธิประชาชนที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ก็ถามว่าแล้วให้ไปยื่นศาลตรงเนี่ย เท่ากับตัดสิทธิประชาชนที่จะพิทักษ์ตัวเองจากความอยุติ